ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย สำหรับวันนี้ก็ขอพบกับบรรดาท่านพุทธบริษัท ในเรื่องของพระมหาชนกต่อ ในตอนที่แล้วมายับยั้งเอาตอนที่พระนางจันเทวี ได้อาศัยท่านอาจารย์ใหญ่ มาพักอยู่ในบ้านของท่าน ความจริงที่มาได้ก็ต้องอาศัยอำนาจของพระอินทร์ช่วย ท่านช่วยนำมาแล้วก็ช่วย นำอาจารย์คนนี้ให้มาพบ เพราะว่าอาจารย์คนนี้เป็นคนดี มีความรักพระนางเหมือนกับน้อง และก็เป็นคนซื่อสัตย์สุจริต ต่อมาเมื่อพระนางคลอดพระราชโอรส มีรูปร่างงามลักษณะดีผิวพรรณผ่องใส พระนางจะให้นามบุตรว่ามหาชนกชื่อเดียวกับพระเจ้าปู่ แต่ว่าอย่าลืมนะ ความจริงพระนางยังเป็นสาว เพิ่งจะมีพระราชโอรสคือมีลูกชายคนเดียว ดีไม่ดีถ้าไปอยู่กับคนอื่น เจ้าของบ้านก็จะเกิดทวงบุญคุณสถาปนาให้เป็นพัญญาเสียก็ยังได้ แต่ถ้าว่าอาจารย์ใหญ่คนนี้เป็นคนดีมีศีลมีธรรม ประกาศกับบรรดาประชาชนและลูกศิษย์ทั้งหลายว่าหญิงคนนี้คือน้องสาวของฉัน และก็ให้อยู่อย่างประเภทน้องสาวจริงๆจัดว่าเป็นบุญหนัก ฉะนั้นพระมหาชนกเมื่อเติบโตใหญ่ขึ้นมา เวลาที่ไปเล่นกับพวกเด็กๆถูกพวกเด็กๆรังแกท่านก็สู้ นิสัยพระโพธิสัตว์นี่ไม่ว่าเกิดชาติไหนเป็นนักสู้ทุกชาติ บรรดาเด็กทั้งหลายเหล่านั้นสู้ไม่ได้ ก็วิ่งไปบอกพ่อบอกแม่ว่าถูกเจ้าเด็กไม่มีพ่อทำร้ายเอา นี่บรรดาท่านทั้งหลายฟังและก็โปรดรับทราบ ว่าพระพุทธเจ้าคนปรารถนาพุทธภูมิในขั้นปรมัตถบารมี จะมีทั้งกำลังกายมีทั้งกำลังใจมีทั้งกำลังปัญญา เพราะสั่งสมบุญบารมีมามาก เป็นอันว่าเมื่อเด็กทั้งหลายไปฟ้องพ่อฟ้องแม่แบบนั้น เมื่อเด็กๆพูดกันบ่อยๆว่าไอ้เจ้านี้เป็นลูกไม่มีพ่อ พระมหาชนกก็สงสัย วันหนึ่งได้มีโอกาสจะได้ถามพระมารดาว่าคุณแม่จ๋า ใครเป็นพ่อฉัน สำหรับพระมารดาก็บอกว่าก็ท่านอาจารย์นั่นแหละลูกเป็นบิดาของเจ้า ครั้งแรกพระมหาชนกก็เชื่อ แต่เมื่อไปประกาศกับบรรดาเด็กทั้งหลายว่าเองบอกว่าข้าไม่มีพ่อเนี่ย มีมันจริงที่ไหน ก็ท่านอาจารย์ใหญ่ที่พวกเองพ่อแม่ของพวกเองเป็นลูกศิษย์เป็นพ่อของข้านี่ ทำไมเองยังว่าข้าไม่มีพ่อ แต่ว่าเจ้าเด็กๆพวกนั้นมันก็ยืนยัน เพราะเองนะไม่มีพ่อ อาจารย์ใหญ่ไม่ใช่พ่อเอง เมื่อถูกยืนยันบ่อยๆแบบนี้เข้าท่านก็สงสัย จึงคิดว่าดีไม่ดีมารดาของเรานี่อาจจะปกปิดเราก็ได้ ถ้าอย่างนั้นเราจะต้องพยายามถามความจริงจากมารดาให้ได้ วันหนึ่งพระมหาชนกคิดอุบายขึ้นมาได้ จึงไปหามารดา วันนั้น ใน ท่านกล่าวว่าวันหนึ่งในขณะที่กำลังกินนมอยู่ ท่านคิดขึ้นมาได้นะว่าจะต้องถามมารดาให้ได้ ว่าใครเป็นพ่อกันแน่ ในบาลีท่านกล่าวว่า ในวันหนึ่งขณะที่กำลังกินนมอยู่พระมหาชนกได้ถามมารดาว่าแม่จ๋า ขอให้แม่บอกความจริงกับฉันเถิดว่าใครเป็นพ่อฉัน มารดาก็ตอบว่าก็ท่านอาจารย์ยังไงล่ะลูก อาจารย์นั่นแหละเป็นพ่อของเจ้า นี่ดีนะไปยืนยันว่าอาจารย์ เป็นพ่อถ้าเป็นอาจารย์สมัยนี้ดีไม่ดีแกเหมาเอาซะเลยนะ ไม่ใช่เหมาในฐานะเป็นพ่อเหมาฐานะเป็นสามีของแม่ไปซะเลยก็ยังได้หน้าตาก็สวย เพราะว่าเป็น กษัตริย์นี่นะ คนไม่มีบุญญาธิการจะเป็นพระบรมราชินีนี่มันเป็นยาก แต่ถ้าว่า พระมหาชนก ไม่เชื่อ ที่บอกว่าอาจารย์เป็นพ่อเนี่ยพระมหาชนกไม่เชื่อ จึงได้ถามท่านแม่ว่าถ้าหากว่าท่านอาจารย์ใหญ่เป็นพ่อ แล้วคุณแม่ทำไมให้ฉันเรียกคุณพ่อว่าลุงล่ะ ไอ้ตอนนี้แม่ชักยุ่ง ท่านแม่ก็เลยเบี่ยงบ่ายไปบอกว่าก็ถ้าอาจารย์ใหญ่ท่านต้องการให้เรียกอย่างนั้น ท่านไม่ให้เรียกพ่อท่านให้เรียกว่าลุงแม่ก็เลยบอกให้ลูกเรียกว่าลุง ท่านมหาชนกชักสงสัยว่าแม่นี่อ้อมแอมเสียแล้ว น่ากลัวจะว่าลุงนี่ไม่ใช่พ่อพ่อไม่ใช่ลุง จึงได้ยื่นคำขาด ตัดสินใจว่าจะเอาความจริงให้ได้ จึงได้บอกกับคุณแม่บอกว่าถ้าแม่ไม่บอกความจริง ฉันจะพยายามกัดหัวนมแม่ขาดเดี๋ยวนี้แหละ เมื่อพูดแล้วก็พยายามเน้นฟันให้กระชั้นเข้าไปทำท่าไม่จะกัด แต่กัดจริงๆแต่ว่ากัดไม่แรงนัก บอกกับแม่บอกว่าถ้าแม่ไม่บอกก็เดี๋ยวจะกัดให้ขาดเลย คุณแม่เห็นท่าไม่เป็นเรื่อง คิดว่าลูกเรานี่เป็นคนฉลาด ไม่ใช่คนโง่เวลานี้มันเป็นเวลาถึงเวลาแล้วที่ควรจะบอกความจริง ที่นี่กล่าวว่าลูก อย่ากัดแรงๆนะแม่เจ็บ แม่จะบอกความจริงให้เจ้ารู้ เพราะว่าในตอนก่อนนะที่แม่ไม่บอกก็เพราะว่าเจ้าเนี่ยเป็นเด็กยังเป็นเด็กเล็กมาก ยังไม่รู้จึงได้บอกให้เรียกท่านอาจารย์ พวกบอกว่าอาจารย์นั่นน่ะเป็นพ่อแต่ความจริงอาจารย์ไม่ใช่พ่อหรอกนะ พ่อของเจ้าจริงๆเนี่ยเป็นพระมหากษัตริย์ ปกครองเมืองมิถิลานคร แต่ว่าพ่อของเจ้าชื่อว่าอริ t ะ เป็นพระราชาทรงพระนามอริ t ะ เรียกว่าอริ t ะชนก ออกไปชนช้างกับมหาอุปราชซึ่งเป็นน้องชายเขามาแย่งชิงสมบัติ พ่อของเจ้าสู้ไม่ได้ได้ตายเป็นในที่รบคือตายเป็นคอช้าง เวลานั้นแม่กำลังตั้งท้องเจ้าอยู่ จึงพาเจ้าหนีก็ซัดเซพเนจรมาอาศัยอยู่กับท่านอาจารย์ที่นี่ เป็นอันว่าเมื่อพระมหาชนกทราบความจริงจากพระเจ้าแม่แล้ว นับตั้งแต่เวลานั้นเป็นต้นมา พระมหาชนกแม้จะถูกเจ้าพวกเด็กๆกล่าวหาว่าเป็นลูกไม่มีพ่อก็ไม่มีความโกรธเคือง เพราะทราบแล้วว่าพ่อคือใคร พยายามเล่าเรียนหนังสือวิทยาการทุกต่างทุกอย่างทุกประเภท เพราะต้องการที่จะกลับไปเอาสมบัติคืนมาให้จงได้ นี่คนดีเขาทำกันอย่างนี้นะ คนที่เขาอยากจะครองบ้านครองเมือง แล้วก็ต้องการให้บรรดาประชาราษฎร์ที่อยู่ในอำนาจในการปกครองให้เป็นสุข เขาก็เร่งรัดในการศึกษาวิทยาการต่างๆให้จบมีความเข้าใจมีความชำนาญจะได้มีความฉลาดในการปกครองบ้านปกครองเมือง ซึ่งไม่เหมือนกับคนสมัยนี้ แต่ว่าคนสมัยนี้ก็ไม่ใช่ทุกคน บางพวกอยากจะครองเมืองแต่ไม่อยากจะเรียนให้มันจบ หาทางเดินขบวนเขาซะบ้างยุยงแต่แกงแสะยุกให้รำตำให้รัว บ้านเมืองมีอิสรภาพมีความสุข แต่ก็ยุให้แตกแยกแตกร้าวซึ่งกันและกันสไตร์โน่นเดินขบวนที่นี่ ทำอะไรต่ออะไรทุกอย่าง เพื่อให้คนแตกสามัคคี คนประเภทนี้เขาไม่เรียกว่าคนดีก็เรียกว่าคนจังไร แต่ถ้าว่าใครจะเห็นว่ายังไงก็ช่างต่างกับเด็กโบราณ เด็กโบราณอย่างพระมหาชนกกำลังกินนมแม่อยู่เนี่ยคงไม่โตมาก เพราะแม่บอกเท่านั้นว่าตัวเองเคยเป็นลูกกษัตริย์ แทนที่จะมีมานะขัตติยมานะถือตัวถือตนว่าตนเป็นลูกคนชั้นสูง กลับถ่อมตนบรรดาเพื่อนเด็กกันจันดาจะว่าไอ้ลูกไม่มีพ่อแล้วอะไรก็ตามก็เลยทำเฉย คิดว่าพ่อเรามีแต่เขาเข้าใจว่าเราไม่มีพ่อ ก็ช่างเขา เขาจะว่ายังไงก็ช่างตั้งหน้าตั้งเรียนตั้งตาเรียนศึกษาวิทยาการ จนกระทั่งอายุได้16 ปี พระมหาชนกก็เรียนศิลปศาสตร์วิชาการต่างๆ18 ประการจบหมด เป็นอันว่าเรียนจบเร็วกบรรดาศิษยานุศิษย์ทั้งหลาย และมีความคล่องแคล่วเก่งทุกอย่างทั้งวิชาการรบวิชาการปกครองการคลังการเกษตร อะไรต่ออะไร18 อย่างในเรียนหมดจบ เมื่อจบแล้วก็ยังไม่พอ บรรดาท่านอาจารย์เลยให้เป็นอาจารย์สอนคนอื่นเพราะว่าจบจริงๆมีความเข้าใจจริงๆมีความเฉลียวฉลาด แม้แต่การรบเวลาซ้อมรบกันนี่ บางที 3-4 คนผลัดก็ยังทรงตัวได้ เพื่อนยังสู้ไม่ได้ ท่านกล่าวต่อไปว่าเวลานั้นผิวพรรณของท่านสวยมาก เป็นคนสวยผ่องใสเปรียบเหมือนกับทองคำความคิดที่จะเอาสมบัติของพ่อมันก็คืนก็บังเกิดขึ้นมา พอตัวเองก็สวยความฉลาดก็ฉลาดความสามารถก็มาก เพียงแค่อายุ16 ปีนะ วันหนึ่งท่านจึงเข้าไปถามพระมารดาว่าพระเจ้าแม่ อยากจะทราบว่าพระเจ้าแม่จากเมืองมานี่มาแต่ตัวหรือว่ามีสมบัติอะไรติดตัวมาบ้าง พระมารดาจึงได้ถามว่าลูกถามแม่เพื่อประโยชน์อะไร ท่านพระมหายนกก็ได้กราบทูลพระแม่เจ้าว่าเพราะว่าลูกต้องการ จะเอาไปทำทุน ได้พยายามจะแก้เอาสมบัติกลับคืนมาให้ได้ พระมารดาจึงได้กล่าวว่าที่แม่มาเนี่ยแม่ได้ของมา3 อย่างคือแก้วมา3 ดวง คือเป็นแก้ววิเชียรดวงหนึ่งแก้วมณีดวงหนึ่ง และแก้วมุกดาดวงหนึ่งรวมเป็นแก้วดวง3 ดวงด้วยกันแก้ว3 ดวงนี้มีราคามาก หากว่าเจ้าจะไปขาย ก็จะได้เงินเป็นจำนวนมากพอที่จะทำทุนสำหรับเอาราชสมบัติของพ่อเจ้ากลับคืนมาได้ สำหรับพระมหาชนกก็ตอบพระมารดาว่าลูกต้องการเอาสักเพียงสักครึ่งเดียวพระเจ้าแม่ เพื่อไปทำทุนไปทำการค้าขายอย่างสุวรรณภูมิ จะได้รวบรวมเงินทองและของ รวบรวมเงินทองและผู้คน เพื่อจะชิงเอาสมบัติของพระราชบิดากลับคืนมาให้ได้ พระเจ้าแม่ก็ทรงทัดทาน ว่าเจ้าอย่าไปค้าไปขายเลยลูก เอาแก้ว3 ดวงนี่แหละไปขาย ขายแล้วมันจะมีเงินมากนับเป็นหมื่นหมื่นล้าน แล้วก็ทุนนั้นนี่แหละซ่องสมผู้คน เท่าแล้วแล้วก็ จะมีกำลังหากำลังรบได้พอที่จะทำการรบได้ หากว่าเจ้าไปค้าขายไปไกลเนี่ยแม่เป็นห่วงเจ้า พระมหายนกจึงกราบทูลพระแม่เจ้าว่า ท่านเองเนี่ยท่านไม่อยากจะทำอย่างนั้น ต้องการจะค้าขาย เพราะอย่างน้อยที่สุดก็จะได้ฝึกกำลังกายกำลังปัญญาของตนเสียก่อน อยู่ๆเพียงแค่เรียนจบ ยังไม่มีประสบการณ์ในการฝึกงาน และยังไม่มีประสบการณ์ในการทำมาหากินยังไม่มีความฉลาดพอการค้านี่ต้องใช้สมองมาก ถ้าค้าไม่เป็นก็ขาดทุน ถ้ามีความฉลาดมากก็มีกำไร นี่การปกครองบ้านเมืองไม่ใช่เป็นของง่ายเป็นของที่มีความลำบากต้องมีความฉลาดรู้เท่าทันสภาวะการ ทั้งปวงคือมีสมองทันกับเหตุการณ์เสมอ การฝึกปกครองเมืองก็ต้องฝึกจากการค้า เมื่อท่านให้เหตุผลอย่างนี้พระมารดาจึงได้ยอมและหยิบเงินมาให้ นำเงินมาให้แทนที่จะให้แก้ว เพราะเงินท่านก็มีมามาก ท่านพระมหาชนก จึงได้จัดการซื้อของเตรียมการค้าขายจัดสำเภาเตรียมไว้ นะเพื่อจะไปสุวรรณภูมิ เวลาที่จะไปก็ไปร่วมกับบรรดาพ่อค้ามากหน้าหลายตาด้วยกัน นี่มาตอนนี้บรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน หนังสือเล่มนี้ที่เอามาเป็นต้นฉบับ ในการเล่าสู่กันฟังก็ปรากฏว่าพบเรื่องราวของพระบาลี ตอนที่มีความสำคัญหนังสือเล่มนี้ไม่ใส่ลงไปเสียอีก แหม น่าหนักใจ อยากจะขอร้องบรรดานักปราชญ์ทั้งหลาย ถ้าจะทำอะไรแล้วก็บาลีมีอย่างไงก็ควรจะแปลลงไปให้มันครบ เพราะเรื่องนี้เคยเทศมาในสมัยที่เป็นนักเทศ เขาไม่ได้ตัดบทให้มันสั้นแบบนี้ นี่การทำแบบนี้เป็นการทำลายความดีองค์ขององค์สมเด็จพระชินสีห์บรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าศาสนาของตถาคต ที่จะหมดที่จะสลายไปจะเสื่อมไปไม่จะใครคือลูกของตถาคตตนเอง ตอนนั้นท่านตรัสไว้ฟังไว้แล้วอ่านแล้วก็คิดไม่ออก มาตอนเจอหนังสือที่เขาลอกบาลีมาแล้วก็ตัดตอนที่สำคัญสำคัญทิ้งตอนนี้คิดได้ แล้วว่านี่ศาสนาขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วถูกบั่นทอนริดรอนลงไปเสียมาก เป็นนั้นว่าเล่าเรื่องกันต่อไป เมื่อท่านจัดแจงเรียบร้อยแล้วพระมหาชนกก็ลามารดาเพื่อจะเดินทาง พระมารดาก็ให้พรว่าขอเจ้าจงเดินทางด้วยสวัสดิภาพ จะคิดอะไรก็ให้เจ้าได้สมความปรารถนา มารดาพระมอะไรมารดากล่าวว่าเจ้ามหาชนก พอเมื่อพระราชมารดาให้พรแล้วก็แถมท้ายว่าเจ้าจงอย่าจองเวรจองกรรมนะลูกนะ เรื่องการจองเวรจองกรรมเป็นของไม่ดี สมบัติเมื่อมันเสียไปแล้วก็แล้วกันไปเถิด เรามีกินมีใช้พอสมควรก็พอแล้ว พระมหาชนกจึงกล่าวกับพระมารดา เพียงเท่านั้นว่าอยากจะเดินทางไปเพียงเที่ยวเดียว เพื่อเป็นการเปิดหูเปิดตาและเป็นการฝึกฝนสมองของตนเอง และจะขอไปเพียงครั้งเดียวเท่านั้นไม่ไปหลายครั้ง ถ้าว่าอย่างนั้นนะเขาว่าอย่างนั้นนะ ในขณะที่ท่านพระมหาชนกจะลงเรือเดินทางไปค้าขายเพื่อไปยังสุวรรณภูมิ ก็เป็นเวลาพอดีกับที่พระเจ้าโปลชนกซึ่งเป็นพระเจ้าอา ซึ่งยึดพระนครไว้ได้กำลังประชวรหนัก ตอนนี้ขอพักหนังสือเขาไว้ชั่วคราว ขอเล่าเรื่องพอที่จะจำได้ ว่าขณะที่พระมหาชนกลาพระมารดาเตรียมการลงเรือในคราวนั้น ก็ปรากฏว่า ท่าเรือที่จอดมันเป็นหาดทรายชายทะเลก็เป็นธรรมดา ย่อมมีหาดทรายเวลานั้นก็เป็นเวลาที่กำลังพระอาทิตย์กล้าเห็นจะเป็นเวลาใกล้เที่ยง พระมหาชนกลงเรือ จะลงเรือ พอดีเป็นการบังเอิญจริงๆมีพระปัจเจกพุทธเจ้าองค์หนึ่ง ท่านเดินมาระหว่างกลางแดดจัด นี่หนังสือไม่มี ไม่รู้เอาไปทิ้งที่ไหน นักปราชญ์พวกนี้จังไรจริงๆอย่างนี้เป็นการบั่นรอนความดีของพระพุทธศาสนา แต่ใครเป็นคนแปลมานี่ก็ไม่อยากจะบอกชื่อ เพราะเรื่องนี้เคยเทศ ขณะนั้นเองพระมหาชนกเห็นพระปัจเจกพุทธเจ้าท่านไม่มีรองเท้า และก็ไม่มีร่ม ท่านเดินมาร้อนทั้งข้างล่างและข้างบน ท่านก็คิดในใจว่าพระปัจเจกพุทธเจ้าท่านมีความลำบาก แต่ท่านเองก็มีรองเท้าคู่เดียวที่กำลังสวมมา และมีก้มร่มกันแดดแต่คิดว่าถึงอะไรก็ดีถึงแม้จะเป็นรองเท้าใช้แล้วก็ช่างเถอะ ยังมีประโยชน์แก่พระปัจเจกพุทธเจ้า จึงได้ถอดรองเท้าเช็ดให้ดีสะอาดแล้ว จึงได้นำร่มกับรองเท้าเข้าไปถวายพระปัจเจกพุทธเจ้า เมื่อพระปัจเจกพุทธเจ้ารับรองเท้าสวมแล้วกางร่มแล้ว พระมหาชนกก็กราบลงไปแทบเท้าของท่าน ถ้าตั้งสัตยาธิฐานคือขอพร ว่าธรรมใดที่พระผู้เป็นเจ้าเห็นแล้ว ขอกระผมได้เห็นธรรมนั้นได้เถิดขอรับ พระปัจเจกพุทธเจ้าก็ให้พรว่าเอวังโหตุ ซึ่งแปลเป็นใจความว่าเจ้ามีความปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นสมความปรารถนา นี่บาลีเขามีไว้ตอนนี้แต่ว่าหนังสือเล่มนี้ไม่มีมันน่าคิด ทำไมถึงได้ชอบริดรอนคำสอนถ้อยคำขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสิก็ไม่รู้ น่ากลัวจะตั้งใจทำลายศาสนาขององค์สมเด็จพระบรมครู อยากจะรู้นักว่านักปราชญ์สมัยนี้มีมันสมองเป็นอะไรกันไป เขาเล่าเรื่องต่อไปหลังจากที่ออกเดินทาง คือลงเรือแล้วลาพระบาเจพระเจ้าลงเรือไปแล้ว ก็ปรากฏว่าในทะเลเมื่อเห็นน้ำกับฟ้าฝั่งมองไม่เห็น เดินทางไปได้ประมาณ7 วัน เรือก็ประสบเข้ากับมรสุมอย่างหนัก เวลานั้นน่ากลัวกรมอุตุยังไม่มี ผลสุดท้ายเรือที่บรรทุกสินค้าไปโดยสาร และโดยสารมา ก็อับปางลงท่ามกลางเสียงร้องครวญครางของบรรดาประชาชนที่กลัวตาย แต่ว่าพระมหาชนกไม่ได้มีการเข้าคร่ำครวญ ดิ้นรน หรือบ่นว่าลำบากแต่ประการใด พยายามมาตัวรอดโดยคิดเสียว่าถ้ายังไม่ถึงที่ก็ยังไม่ตาย จึงได้จัดแจงแต่งตัวกินอาหารให้มันอิ่ม โดยเฉพาะอย่างยิ่งใช้น้ำตาลใส่กรวดผสมกับน้ำผึ้ง นี่หนังสือนี้ก็ไม่มี ทำไมไปตัดทิ้งเขาก็ไม่ทราบ ท่านใช้อาหารกับน้ำเพื่อเอาน้ำตาลใส่กรวดน้ำผึ้งเคล้ากันแล้วกินจนอิ่ม แล้วก็นุ่งผ้ารัดให้แน่น ชุบน้ำมัน ชุบน้ำมัน ผ้านะชุบเป็นน้ำมันนะ เพื่อให้น้ำมันกันน้ำไม่ให้น้ำทำให้ผ้าหนักได้ แล้วก็ยืนอยู่ข้างเสากระโดง เมื่อเรือโครงเคลงใกล้จะคว่ำท่านพระมหาชนกก็ขึ้นยอดเสากระโดง พอเรือล่มลงก็โจรจากยอดเสากระโดง ห่างจากที่ จะถูกกำลังเรือจมไปได้ หมายความไอ้ถ้ามาหากว่าโดดมาไกลๆน้ำมันจะโดดเรือใหญ่ ถ้าน้ำโดดก็จะจมไปตามเรือ ท่านโดดไปได้ไกลมากพยายามว่ายน้ำให้ไกลที่สุดที่จะไกลได้ ตามท้องเรื่องท่านระบุไว้ว่าพระเจ้ามหาชนกกำลังกำหนดเดินทางที่จะไปเมืองนิสมิถุลาอยู่แล้ว เวลานั้นกำลังมุ่งหน้าจะไปเมืองมิถิลา ไปเมืองของพระราชบิดาก็พอดีเรือมาล่มเสียก่อน เพราะว่ามีกำลังแต่เพราะอาศัยที่ท่านมีกำลังมาก โดนห่างจากที่เรือจมไปประมาณตั้ง15 วา หนึ่งเส้นกับ15 วา นี่เป็นอำนาจของพระโพธิสัตว์ นับว่าเป็นระยะทางที่ไกลมาก นับตั้งแต่นั้นมาท่านก็พยายามว่ายน้ำ ต่อสู้กับคลื่นต่อสู้กับลมมรสุมอยู่ คลื่นใหญ่โยนตัวกระแทกไปกระแทกมา แต่ทว่าท่านไม่กล้าเข้าไปใกล้ภูเขานะ หนังสือนี่ทำลุ่มล่ามชอบกล หมายความว่ายน้ำอยู่อย่างนั้นประมาณ15 วัน หนังสือนี่ ในขณะที่ว่ายน้ำอยู่นั่นเอง ก็พอดีพระเจ้าโปลชนกซึ่งครองราชสมบัติอยู่ที่เมืองกรุงมิถิลามหานครก็เสด็จสวรรคต ปรากฏว่า พระเจ้า พระมหาชนกว่ายน้ำอยู่อย่างนั้น วันหนึ่งตอนนี้หนังสือนี่ไม่มีเหมือนกันแม่หนังสือนี่เลอะเทอะมาก ท่านแหงนหน้าขึ้นไปดูอากาศ เห็นพระจันทร์เต็มดวงคิดว่าวันนี้เป็นวันอุโบสถ จึงได้เป็นดามอมน้ำแล้วก็บ้วนปากกันเศษอาหารที่มีอยู่ สมเด็จพระบรมครูทรงตรัสว่าพระมหาชนกตั้งใจสมาทานอุโบสถศีล ความจริงอุโบสถนี่ไม่ต้องไปหาพระก็ได้ถ้าตั้งใจรักษามันก็ได้นี่เล่าเรื่องต่อไป เมื่อพระมหาชนก ไม่ได้มีการท้อถอยพยายามว่ายน้ำกระเสือกกระสน เพื่อรอความตายมันจะตายหรือไม่ตายก็ช่างถ้ายังไม่ตายก็ว่ายมันไป ถ้าแต่จะตายเมื่อไรก็เชิญตายท่านกล่าวว่า ว่ายน้ำอยู่อย่างนั้นประมาณได้7 วันในวันที่7เป็นกำหนดวันอุโบสถ ท่านก็พยายามสมาทานอุโบสถด้วยการที่กำลังว่ายน้ำอยู่อย่างนั้น แล้วก็ลอยคออยู่ในทะเลนั้น โดยอำนาจบุญบารมีแต่ปางก่อนที่เคยบำเพ็ญบารมีมา เป็นเหตุให้นางมณีเมขลามีความเร่าร้อน จะต้องมาช่วย เพราะว่านางมณีเมขลานี่เป็นเทวดาผู้รักษาสมุทร ซึ่งท้าวเวสสุวรรณ บังคับว่าถ้ามีคนมีบุญญาธิการ เกิดการอับปางในมหาสมุทรถ้านางมณีเมขลาไม่ช่วยนางมณีเมขลาจะมีโทษ ในวันนั้นที่เป็นวันมหาอุโบสถนางมณีเมขลากำลังเพลินอยู่กับเพื่อน ในสวน ของพระท้าวเวสสุวรรณ แต่ถ้าว่าวันนั้นนึกขึ้นมาได้ว่าเอ๊ะนี่เราเผลอไป7 วันมีใครบ้างหรือไม่ที่มีบุญญาธิการ ที่มีความอับปางอยู่ในมหาสมุทรถ้าบังเอิญมีเราไม่ไปช่วยท่านเราจะถูกลงโทษ เอาละบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน วันนี้ยังพบกับนางมณีเมขลาไม่ได้เพราะหมดเวลาเสร็จแล้วก็ต้องขอลาก่อน เอาไว้พบกันวันต่อไปขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี